เอาละครับเรากลับมาคุยกันต่อในช่วงนี้คุณผู้ฟังครับก็จะเป็นช่วงเล่าลือนะครับในอีกสักครู่นะครับจะไปพูดคุยกันเกี่ยวกับเรื่องราวของผลการศึกษาซึ่งพบว่า คนญี่ปุ่นที่เป็นผู้ชายเนี่ยนะครับชายชาวญี่ปุ่นเนี่ย ถ้าเป็นคนที่มีความต้องการทางเพศ น้อยนะครับหรืออาจจะ มีไม่มากเนี่ยนะครับเขาจะมีความเสี่ยงกับการเสียชีวิตสูงกว่าเพื่อนในวัยเดียวกันเกิดอะไรขึ้นนะครับเดี๋ยวพูดคุยกับผู้ช่วยศาสตราจารย์นายแพทย์พันศักดิ์ ศุกระฤกษ์แพทย์ผู้เชี่ยวชาญด้านสูตินรีเวช เวชศาสตร์การเจริญพันธุ์ในช่วงเล่าลือนะครับ วันนี้รายการเล่าสู่กันฟังเราก็มอบกระเป๋าใส่ของอเนกประสงค์สีชมพูสดใสจากธนาคารออมสินจำนวนหนึ่งรางวัลนะครับให้กับผู้ฟังที่ร่วมสนุกกับทางรายการด้วยการตอบคำถามแล้วส่งคำตอบของท่านกลับมานะครับในรูปแบบของ เอส เอ็ม เอส ก็ได้ หรือว่าจะเป็น Facebook Live ก็ได้เช่นกันนะครับ เอส เอ็ม เอส พิมพ์ข้อความและส่งกลับมาที่หมายเลข สี่ สอง สอง หนึ่ง ศูนย์ เจ็ด ห้า นะครับ สี่ สอง สอง หนึ่ง ศูนย์ เจ็ด ห้า หรือว่าทาง Facebook Live ก็เข้าไปที่เพจเล่าสู่กันฟังเดี๋ยวเราจะใช้ระบบการสุ่มจากคอมพิวเตอร์เพื่อคัดเลือกรายชื่อผู้โชคดีวันนี้หนึ่งท่านหนึ่งรางวัลเท่านั้นนะครับ ส่วนจะเป็นใครเดี๋ยวทางรายการจะติดต่อกลับไปเองนะครับนอกจากนี้ครับทางรายการได้เพิ่มช่องทางในการรับชมย้อนหลังนะครับผ่านทาง YouTube พิมพ์คำว่าเล่าสู่กันฟังและสำหรับท่านผู้ชม Facebook ที่กดไลค์กดแชร์รายการในแต่ละเดือนเนี่ยนะครับ เดี๋ยวทางรายการจะใช้ระบบการสุ่มคัดเลือกผู้โชคดีเพียงเดือนละหนึ่งท่านเพื่อมอบของขวัญพิเศษให้กับท่านผู้โชคดีนะครับนอกจากนี้ครับเรายังมีกิจกรรมให้คุณผู้ฟังสามารถที่จะร่วมสนุก ในเพจเล่าสู่กันฟังเพียงแค่เข้าไปที่หน้าเพจแล้วก็ร่วมกิจกรรมตามกติกาที่กำหนดเอาไว้ได้ในทุกสัปดาห์นะครับ มาถึงช่วงกิจกรรมประจำวันนี้ครับให้ข้อมูลกับคุณผู้ฟังก่อนเดี๋ยวคำถามตามมาข้อมูลมีอยู่ว่าธนาคารออมสินได้นำเสนอผลิตภัณฑ์ทางการเงินเป็นสินเชื่อบ้านเติมตังซึ่งจะมอบเป็นสิทธิพิเศษให้กับลูกค้าสินเชื่อเคหะของธนาคารออมสินซึ่งเป็นลูกค้าในปัจจุบันเท่านั้นนะครับโดยจะมีการผ่อนชำระต่ำช่วงหกเดือนแรกนั้น เงินต้นหนึ่งล้านบาทชำระเพียงเดือนละ ห้าพันห้าร้อยห้าสิบ บาทเท่านั้นนะครับหมดเขตยื่นขอสินเชื่อบ้านเติมตังในวันที่ยี่สิบแปดกุมภาพันธ์สองพันห้าร้อยหกสิบหกนี้นะครับนี่เป็นข้อมูล ตัวอีกครั้งครับธนาคารออมสินนะครับได้นำเสนอผลิตภัณฑ์ทางการเงินเป็นสินเชื่อบ้านเติมตังนะครับซึ่งจะมอบเป็นสิทธิพิเศษสำหรับลูกค้าสินเชื่อเคหะของธนาคารออมสินซึ่งเป็นลูกค้าปัจจุบันนะครับโดยจะมีระยะเวลาการชำระ ต่ำนานหกเดือนด้วยกันเงินต้นหนึ่งล้านบาทชำระเพียงเดือนละ ห้าพันห้าร้อยห้าสิบ บาทนะครับสามารถยื่นขอสินเชื่อได้แล้วหมดเขตวันที่ยี่สิบแปดกุมภาพันธ์สองพันห้าร้อยหกสิบหกนี้นะครับนี่เป็นข้อมูลส่วนคำถามครับ ถามคุณผู้ฟังว่า ธนาคารออมสินนะครับได้นำเสนอผลิตภัณฑ์ทางการเงินเป็นสินเชื่อ บ้านเติมตังนะครับซึ่งจะมอบเป็นสิทธิพิเศษให้กับลูกค้าสินเชื่อเคหะของธนาคารซึ่งต้องเป็นลูกค้าปัจจุบันนะครับคำถามคือสินเชื่อนี้หมดเขตยื่นขอสินเชื่อเมื่อไหร่นะครับหมดเขตยื่นขอสินเชื่อเมื่อไหร่ส่งคำตอบมานะครับ เอส เอ็ม เอส สี่ สอง สอง หนึ่ง ศูนย์ เจ็ด ห้า Facebook Live เข้าไปที่เพจเล่าสู่กันฟังนะครับ มาถึงช่วงข้อมูลข่าวสารดีๆฝากท่านผู้ฟังกันเช่นเคยครับธนาคารออมสินชวนออมเงินกับสลากออมสินสองปีนะครับโดยมีสิทธิ์ที่จะถูกรางวัลทุกเดือนรางวัลที่หนึ่งมูลค่าสูงสุดถึงสิบล้านบาทนะครับตลอดระยะเวลาของ อายุของสลากออมสินคือสองปีนะครับนอกจากนี้ครับเพื่อเป็นการต้อนรับปีใหม่ สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะครับธนาคารออมสินได้เพิ่มรางวัลพิเศษจำนวนยี่สิบสี่รางวัลรางวัลละหนึ่งล้านบาทรวมเป็นมูลค่ายี่สิบสี่ล้านบาทนะครับโดยผู้ที่สนใจสามารถฝากสลากออมสินทั้งแบบใบสลากและแบบดิจิตอลได้แล้วนะครับที่ธนาคารออมสินทุกสาขาทั่วประเทศหรือว่าจะฝากผ่านแอปพลิเคชัน MyMo ก็ได้เช่นกันนะครับ หมดเขตรับฝากวันที่สามสิบเอ็ดมกราคมสองพันห้าร้อยหกสิบหกนะครับ เมื่อเร็วๆนี้ครับ นายสุรเชษฐ์ลาภูลสุขผู้ว่าการการทางพิเศษแห่งประเทศไทยหรือว่ากทพนะครับพร้อมด้วยคณะผู้บริหารและเจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้องได้ร่วมแนะนำโครงการทางพิเศษเชื่อมเกาะสมุย อำเภอสมุยจังหวัดสุราษฎร์ธานีพร้อมกับรับฟังความคิดเห็นจากประชาชนในพื้นที่นะครับเพื่อเป็นการเตรียมความพร้อมกับการดำเนินงานศึกษาความเหมาะสมทางด้านวิศวกรรมด้านเศรษฐกิจด้านการเงินและผลกระทบต่อสิ่งแวดล้อมของโครงการนะครับ โดยพบว่าประชาชนส่วนใหญ่ไม่ต่ำกว่าร้อยละเก้าสิบห้าเห็นด้วยกับโครงการดังกล่าวและพร้อมที่จะสนับสนุนโครงการนี้และนอกจากนี้นะครับยังได้ร่วมเดินทางไปพบกับผู้นำชุมชนบนเกาะแตนซึ่งเป็นเกาะขนาดเล็กอยู่ใกล้กับเกาะสมุยที่ยังไม่มีไฟฟ้าไม่มีน้ำประปานะครับและต้องเดินออกสำรวจระบบนิเวศชายฝั่งรอบเกาะสมุยที่อ่าวพังกาชายหาดลิปะน้อยท่าเรือหน้าทอนเขาแหลมใหญ่บ่อผุดและเขตบางรัก ก่อนหน้านี้ได้มีการลงพื้นที่ที่ตำบลดอนสักเพื่อพบปะกับประชาชนและสอบถามความคิดเห็นเกี่ยวกับโครงการนี้ไปแล้วนะครับรวมถึงรายละเอียดในเบื้องต้นพร้อมกับนำคณะขึ้นเรือโดยสารข้ามเกาะเพื่อเก็บข้อมูลตลอดจนปัญหาและอุปสรรคในการเดินทางทางเรืออีกด้วยนะครับ วันนี้ครับวันที่ สิบหก มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะครับนายภัคพงศ์สิริกันทรมาศผู้ว่าการการรถไฟฟ้าขนส่งมวลชนแห่งประเทศไทย หรือรฟม.นะครับพร้อมด้วยนางรุ่งมาลิกามาศรองผู้ว่าการธนาคารแห่งประเทศไทยด้านบริหาร ได้ร่วมลงนามในบันทึกข้อตกลงหรือ เอ็ม โอ ยู ว่าด้วยเรื่องการใช้ที่ดินของธนาคารแห่งประเทศไทยเพื่อก่อสร้างโครงการรถไฟฟ้าสายสีม่วงช่วงจากเตาปูนถึงราชบูรณะหรือว่าวงแหวนกาญจนาภิเษกนะครับ โดยจะเป็นการใช้พื้นที่ของธนาคารแห่งประเทศไทยบริเวณริมรั้วด้านสะพานพระรามแปดและด้านถนนสำเสนเพื่อใช้สำหรับการก่อสร้างอุโมงค์ทางเดินไปยังสถานีรถไฟฟ้าและทางขึ้นลงที่สี่ของสถานีบางขุนพรหมรวมถึงใช้เป็นอุโมงค์ทางวิ่งรถไฟฟ้าใต้ดินของโครงการรถไฟฟ้าสายสีม่วงช่วงจากเตาปูนถึงราชบูรณะหรือว่าวงแหวนการวงแหวนกาญจนาภิเษกด้วยนะครับ เมื่อเร็วๆนี้ครับนายพงษ์พันธ์จงรักรองผู้จัดการธนาคารเพื่อการเกษตรและสหกรณ์การเกษตรหรือว่าธกสพร้อมด้วยนายไพศาลหงทองผู้ช่วยผู้จัดการนะครับได้พาสื่อมวลชนเยี่ยมชมสวนส้มปรีชาฝางที่อำเภอฝางจังหวัดเชียงใหม่ซึ่งสวนส้มดังกล่าวได้ดำเนินธุรกิจสวนส้มสายน้ำผึ้งมานานกว่าสามสิบปีแล้วนะครับและก็เป็นลูกค้าของธกสตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยยี่สิบเจ็ด จนถึงปัจจุบันนี้ โดยถือได้ว่าเป็นต้นแบบ เอส เอ็ม อี ทางการเกษตรที่มุ่งดำเนินธุรกิจที่เป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อมภายใต้หลักของ บี ซี จี Model นะครับซึ่งจะช่วย เพิ่มมูลค่า ของผลผลิต สร้างงานสร้างรายได้ที่ยั่งยืนแล้วก็สอดคล้องกับยุทธศาสตร์ชาติและนโยบายของธกสด้วยนะครับซึ่งธกสพร้อมที่จะให้การสนับสนุนผู้ประกอบการด้านการเกษตรที่มีเป้าหมายในการที่จะนำเอาเทคโนโลยีและนวัตกรรมมาใช้ลดต้นทุนและเพิ่มประสิทธิภาพการผลิตนะครับรวมไปถึงการลงทุนที่เป็นการตอบโจทย์ ในการดูแลสิ่งแวดล้อมให้สามารถเข้าถึงแหล่งเงินทุนได้ง่ายขึ้นผ่านสินเชื่อเสริมแกร่ง เอส เอ็ม อี เกษตรในวงเงินสินเชื่อรวมทั้งหมดคือ สามหมื่น ล้านบาทนะครับอัตราดอกเบี้ยอยู่ที่ร้อยละสี่ต่อปีเพื่อนำไปใช้เป็นค่าใช้จ่ายในการหมุนเวียนหรือลงทุนในการประกอบธุรกิจนะครับผู้ที่สนใจก็สามารถติดต่อขอใช้บริการสินเชื่อได้ที่ธกส ทุกสาขาทั่วประเทศนะครับ เอาละครับช่วงนี้เป็นช่วงเล่าลือครับเดี๋ยวเราไปพูดคุยกับผู้ช่วยศาสตราจารย์นายแพทย์พันศักดิ์ ศุกระฤกษ์นะครับแพทย์ผู้เชี่ยวชาญด้านสูตินรีเวชหรือว่าเวชศาสตร์การเจริญพันธุ์เรื่องของผลการศึกษาที่พบว่าผู้ชายญี่ปุ่นที่ มีความไร้ความต้องการทางเพศเนี่ยอาจจะมีความเสี่ยงตายมากกว่าคนในวัยเดียวกันเกิดอะไรขึ้นนะครับตอนนี้อยู่ในสายแล้วสวัสดีครับคุณหมอครับ
สวัสดีครับพี่วิรัตครับ
ครับแหมพอบอกว่าผู้ชายไร้ความต้องการทางเพศเนี่ยผมแปลไม่ถูกเลยนะคุณหมอ
เขาเรียกอย่างนี้คือผู้ชายเนี่ยมันจะมีอารมณ์เพศต่ำใช่ครับเพราะว่าตามธรรมชาตินี่เขาสร้างมาว่าให้ผู้ชายมีอารมณ์เพศเพื่อการเจริญพันธุ์
มันต้องมีใช่ไหมฮะ ครับ
ถ้าผู้ชายไม่มีอารมณ์จะเจริญพันธุ์เราก็คงไม่ได้เจริญเผ่าพันธุ์ทุกวันนี้แต่ไม่ครับเปลี่ยนพันธุ์เพราะฉะนั้นฮอร์โมนฮอร์โมนเพศชายที่ผู้ชายมันสร้างมาทุกวันเนี่ย
ต้องบังคับกันเลยนะ ฮะ
มันเป็นตัวที่ผลักดันให้ผู้ชายอยากมีเพศสัมพันธ์
ครับ
และมีเพศสัมพันธ์แล้วก็จะมีความสุขอันนั้นเป็นธรรมชาติ
อ๋อครับ
ทีนี้เราต้องรู้ว่าไอ้ฮอร์โมนเพศชายเนี่ยมันสร้างตอนกลางคืนขณะเรานอนหลับสนิทในความมืด
ครับ
และโดยปกติมันจะเริ่มสร้างตอนประมาณเที่ยงคืนแล้วจะสูงสุดฮะตอนกลางคืนครับตอนเที่ยงคืนเนี่ยแล้วมันจะสูงสุดตอนประมาณสักเจ็ดโมงเช้า
ต้องมืดด้วยใช่ไหม ครับครับ
ทีนี้ถ้าเกิดเราเป็นคนเครียดถ้าเรานอนพักผ่อนไม่พอ
ครับ
แล้วหรือการนอนของเราไม่มีคุณภาพเนี่ยปริมาณฮอร์โมนที่สร้างมามันจะน้อยลงนั่นเรื่องที่หนึ่งนะครับเรื่องที่สองก็คือ
ครับ เออ
คนที่เครียดเนี่ยมันจะมีปริมาณฮอร์โมนชื่อหนึ่งที่เขาเรียกว่า ดี เอช อี เอ จากต่อมหมวกไตลดลงเพราะฮอร์โมนตัวนี้มันจะโดนใช้ไปสู้กับความเครียดในชีวิตประจำวัน
ครับ ครับ
เมื่อฮอร์โมนตัวนี้มันน้อยลงมันเป็นวัตถุดิบให้สร้างฮอร์โมนเพศชายฮอร์โมนเพศชายก็น้อยลงไปอีกนึกออกไหมครับ
อ๋อ อ๋อครับครับ
นะขณะเดียวกันเนี่ยมนุษย์ในปัจจุบันเนี่ยโดนแสงแดดค่อนข้างที่จะน้อยเพราะฉะนั้นเราจะขาดวิตามินดีนะครับผลพวงทั้งหมดเนี่ยรวมกันแล้วนะคุณพิรพัฒน์คนปัจจุบันเนี่ยมันจึงเป็นโรคที่เรียกภาวะต่อมหมวกไตล้าเช้าไม่ตื่นกลางคืนไม่นอนอารมณ์เพศลดลงคิดลบไปหมดหมดหมดแรง
ครับ โห ครบเลย
ได้เพราะฉะนั้นไอ้ไอ้ไอ้ทั้งหมดทั้งอันหมดเนี่ยมันก็เป็นสาเหตุที่ทำให้ เอ่อเราแก่ชราก่อนวัยอวัยวะต่างๆเสื่อมสภาพก่อนวัย
ครับ อืม
นะครับนะขณะเดียวกันเนี่ยมีการศึกษาวิจัยยืนยันนะครับเขาเป็นการทำศึกษาวิจัยในคนกลุ่มหนึ่งนะครับซึ่งเช็คดูว่า มีอายุยืนยาวเนื่องด้วยสาเหตุอะไร
ครับ
พบว่าคนที่มีระดับฮอร์โมนเพศชายต่ำเนี่ยจะมีอายุสั้นกว่าคนที่มีฮอร์โมนเพศชายปกติมันก็ตรงกับกรณีนี้แหละครับเอาทุกอย่างมารวมกันอธิบายได้เลย
อืม อืม อ๋อครับทีเดียวจบเลยสิฮะนี่คุณหมอฮะ
ครับก็คือก็คือคนญี่ปุ่นเป็นคนเครียด
เกี่ยวเนื่องกันหมดเลย ฮะ
เย็นๆก็สังสรรค์ก็จะกลับบ้านถึงก็ดึกเช้าก็รีบตื่นไปทำงานแสงแดดก็ไม่เคยโดน
ครับครับ โอ้โห
มันมันหมดทุกอันเลยคุณพิรพัฒน์
อันนี้คือวิถีของคนญี่ปุ่นเลยนะครับคุณหมอ
วิถีคนญี่ปุ่นผู้ชายอ่ะนะครับ
ใช่ไหมฮะอ๋อครับ
และก็เรารู้การงานเขาเครียดจะตายนึกออกไหมครับเขาก็ใช้ฮอร์โมนตัวต้านเครียดไปจนหมดก็ไม่เหลือวัตถุดิบจะไปสร้างฮอร์โมนเพศชายขณะเดียวกันยังไม่หลับไม่นอนอีก
ใช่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  โอ้โห
แสงแดดก็ไม่โดนมันก็ไปหมดคุณเดียวครับ
โอ้ยแล้วคนไทยเราไม่ได้ขนาดนั้นนี่ฮะคุณหมอฮะ
คนคนคนไทยเนี่ยนะครับคนไทยเป็นข้อดีอยู่อย่างคนไทยเนี่ยบางทีเขาเอ่อรู้เรื่องข้อมูลข่าวสารทางสุขภาพค่อนข้างจะเยอะไอ้ข้อมูลตะกี้ที่ผมพูดพูดน่ะผู้ชายไทยเขาค่อนข้างจะรู้นะครับถึงเขาไม่รู้แม่บ้านเขาก็รู้เขาก็จะมักส่งไปพบแพทย์เพราะมันจะมีคลินิกที่ดูแลสุขภาพผู้ชายเวลาสุขภาพไม่ใช่สุขภาพเพศอย่างเดียวนะ
ครับ ครับครับ ครับ
สุขภาพทั่วๆไปด้วยเนี่ยคุณหมอไทยจะมีความรู้เรื่องพวกนี้
ครับ
ฉะนั้นพอมาปรึกษาเรื่องพวกนี้เราก็เช็คฮอร์โมนเราก็เช็ควิตามินเราก็ทักสภาพแล้วเราก็ปรับสมดุลฮอร์โมนให้ปรับสมดุลวิตามินให้ก็กลับไปสู้ชีวิตได้ครับไม่ตาย
แต่แต่ถ้าจะให้ดีนี่คือควรจะต้องดูแลตัวเองไม่ต้องไปผ่าหมอจะดีที่สุดใช่ไหมฮะ
ใช่คุณพีรพัฒน์อย่างคุณพีรพัฒน์เนี่ยมีเป็นมีความรู้เรื่องสุขภาพดูแลตนเองสุขภาพดีขึ้นทันทีเลยเห็นไหมครับเอาประสบการณ์ตัวเองก็ได้นะครับนะครับเพราะฉะนั้นพวกนี้มันจะมีสื่อเข้าไปในสื่อโน้นสื่อนี้ผู้ชายส่วนหนึ่งก็เริ่มหันมาดูแลสุขภาพแล้วในปัจจุบันข้อมูลว่าอย่างนั้นแต่ถึงยังทำงานหนักคนก็ส่งมาพบคุณหมอเป็นประจำนะครับเท่าที่ถามเพื่อนๆทั้งหลายก็ช่วยดูแลกันให้ครับ
ครับครับ ครับ อืม ครับ อ๋ออันนี้คือคุณภรรยาเขาส่งไปเลยฮะ
ภรรยาส่งมั่งครับลูกสาวส่งมั่ง <laughs> ต้องคุมมาไม่งั้นไม่มา
อ่าเอาเป็นว่าเอ่อถ้าจะให้มันเหมาะสมกับขนาดของร่างกายหรือว่าเออเขาเรียกอะไรฮะวัยวุฒิของเราไม่ใช่วัยวุฒิวัยวัยแล้วก็
ครับผม
อะไรล่ะความเหมาะสมในการที่เราใช้ชีวิตโดยที่ไม่ไม่ต้องไปเครียดแบบคนญี่ปุ่นเขาเนี่ยคุณหมอครับมันจะได้ไม่มีผลร้ายขนาดเราก็ทำยังไงฮะคุณหมอหลักการ
ครับผม ครับผมครับ ครับหลักการง่ายๆก็คือครับพยายามนอนให้หลับสนิทเร็วที่สุดเท่าที่จะเร็วได้ใกล้ๆเที่ยงคืนเนี่ยนะครับคือหมายความว่าถ้าจะนอนช้ากว่านั้นก็เอาเร็วหน่อยนะ
กับ ฮะ
แล้วปิดไฟในห้องให้มืดครับอย่าให้มีแสงเข้า
กับ
ตัดสัญญาณพวก ไวไฟ หรือสัญญาณสื่อสารซะมันจะไม่ได้รบกวนต่อสมองการนอน
กับ
พอทำแบบนี้เนี่ยมันจะสร้างฮอร์โมนเพศชายได้ดีขึ้นนั่นข้อที่หนึ่ง
กับครับ
ข้อที่สองเนี่ยถ้ามีวิธีการอะไรทำให้เรา รีแลกซ์ไม่ว่าจะเป็นฟังเพลงหรือไม่ว่าจะกินสารอาหารบางชนิดที่ทำให้ผ่อนคลาย
ครับ
จะไปนวดน้ำมันอะไรต่างๆพวกนี้นะครับนะอันนี้ก็ทำผ่อนคลายปุ๊บเนี่ยมันก็จะกระตุ้นการสร้าง
อ่าครับ
อันนี้ครับทำแบบนี้ก็ดีขึ้นเยอะแล้ว
ดีขึ้นเยอะแล้วแต่บางคนเขาอาจจะบอกว่าแหมก็ผมไม่ได้นอนอย่างคุณหมอนอนเขาอาจจะทำงานกลางคืนบางคนก็นอนตื่นนอนเช้าตื่นเย็นบ้างอะไรบ้างเนี่ยคุณหมอมันมันชดเชยกันได้ไหมฮะ
เอาอย่างนี้ ถ้าถ้าเกิดทำแบบถ้าเกิดเราเป็นคนที่ใช้ชีวิตที่เขาเรียกว่า เออมันต้องลำบากแบบนี้แล้วไปตรวจฮอร์โมนซะหน่อยว่าตัวฮอร์โมนที่ชื่อว่า
ฮะ
ดี เอช อี เอ มันต่ำหรือยังนึกออกไหมครับ
อืมครับครับ
ถ้ามันต่ำก็กินอาหารเสริมที่เสริมไอ้ตัวนี้เข้าไปมันมีเยอะขึ้น
ครับ
แล้วก็เสริมวิตามินดีเข้าไปมันก็ช่วยการสร้างได้มากขึ้นนะครับไม่มากก็น้อย
อ๋อครับอันนี้คุณผู้หญิงต้องฟังด้วยนะฮะ
ครับผู้ส่วนใหญ่ผู้หญิงก็พาคุมมาทั้งนั้นนะครับเวลาผ
อ๋อเหรู้อ
ชายมีอาการเขาจะเรียกผู้ชายอาการวัยทองเนี่ยเริ่มฮอร์โมนตกเริ่มเครียดเริ่มหงุดหงิด
ครับ
เริ่มเอ่อมองหน้าภรรยาแล้วไม่สวยเหมือนเดิมอะไรแบบนี้เขาก็ถามอ่ะ
โอ้คุณหมอมันจริงๆมันแก้ได้ด้วยด้วยตัวเราเองด้วยไม่ใช่เหรอฮะฟังคุณหมอพูดแล้วเนี่ย
ได้ครับคือโดยปกติปกติเงี้ยนะครับ
ใช่ไหมฮะ
คุณหมอที่ดูแลพวกนี้ส่วนใหญ่จะเป็นคุณหมอผู้ชายฉะนั้นพอภรรยาพาไปหาคุณหมอคุณหมอเขาก็บอกภรรยาว่าเขารู้แล้วปัญหาพวกนี้แก้รอภรรยาอยู่ข้างนอกแล้วเขาก็คุยกับผู้ชายแบบผู้ชายกับผู้ชายเนี่ยว่าเอออยากผู้หญิงภรรยาเขาอยากให้คุณอายุยืนสุขภาพดีเอาอย่างนี้ไหมคุณจะเอายังไงผู้ชายผู้ชายมันก็ต่อรองกันได้นึกออกไหมครับ
อ่ะครับ ฮะนึกออกนึกออกมันจะคุยกันรู้เรื่องมากกว่าอืม
อ่าเพราะบางทีผู้ชายให้ผู้หญิงสั่งเขาก็ไม่ยอมใช่ไหม
ใช่
อ่าแต่ว่าคุณหมอที่เป็นผู้ชายเข้าใจผู้หญิงก็ช่วยคุยให้ก็ไม่ได้มีปัญหาครับเมืองไทยนี่น่ารัก
ครับ อ๋ออย่างนี้ก็น่ารักดีนะพูดถึงว่า <laughs> แต่ว่า
ครับเมืองไทยนี่น่ารักครับ
ใช่แต่ว่าเหนือสิ่งอื่นใดถ้าถ้าสมมุติว่าเอ่อคุณพี่ๆทั้งหลายที่อาจจะเกษียณไปแล้วแล้วก็ไม่ได้ทำงานทำการแล้วเนี่ย
ภรรยา โอ้ปรับตัวเลย
เนี่ยคุณหมอยังไงฮะ
ปรับตัวนี้ครับพยายามตื่นนอนมาตอนเช้าครับเพื่อได้รับแสงอาทิตย์แล้วก็ได้หายใจออกซิเจนที่ดี
ครับ ครับ
พยายามออกกำลังกายโดยการเดินสักวันละสามสิบนาทีก็พอ
ครับ
ถ้าทำไม่ได้ก็เดินสิบนาทีหลังกินข้าวทุกมื้อนี่ก็ได้สามสิบแล้วนะครับนะ
ขอให้ได้เดินนะฮะ
ครับเดินมันก็จะช่วยกระตุ้นการสร้างฮอร์โมนพวกนี้แล้วก็พยายามผ่อนคลายจะใช้วิธีไหนก็ได้จะฟังเพลงจะ
ครับ อืม
อะไรต่างๆก็ว่าเข้าไปเนี่ยนะครับและกลางคืนก็หลับให้สบายนะครับมันสร้างดีขึ้นเองได้ครับ
ครับ ครับ
ฮอร์โมนเพศชายสามารถสร้างไปจะได้จนวันสุดท้ายของชีวิตครับ
กับการหลับให้ดีหลับยังไงฮะ
หลับอย่างนี้ครับก็คือพยายามหลับให้สนิทหลับให้สนิทหมายความว่าถ้าเกิดตื่นบ่อยหลายครั้งเนี่ยมันก็จะ มันก็จะรบกวนต่อการสร้างฮอร์โมนถูกไหมครับ
ถูกครับ
นั้นให้เข้าไปนอนเมื่อตอนที่พร้อมจะนอนถ้ายังไม่พร้อมจะนอนก็นั่งอ่านหนังสือนั่งอะไรไปก่อนเพราะฉะนั้นถ้าเข้าไปนอนมันจะเครียดและนอนไม่หลับนะครับ
กับ ใช่
แต่อีกเทคนิคนึงที่จะบอกให้ก็คือ เวลาเราทำงานเหนื่อยๆมาจากข้างนอกเนี่ยกลับมาถึงบ้านเนี่ยอาบน้ำเย็นธรรมดาซะหน่อยก่อนนะครับนะ
น้ำเย็นธรรมดาอืม
ให้ร่างกายมันเขาเรียกว่าสดชื่น
กับ
หลังจากนั้นให้อาบน้ำอุ่นตามไปถ้าที่บ้านมีที่ทำน้ำอุ่นก็เอาไม่งั้นก็ต้มน้ำร้อนแล้วก็ราดตัวเองหน่อยก็ได้พวกนี้มันจะทำให้กล้ามเนื้อผ่อนคลายนะพอผ่อนคลายแล้วก็จะนอนหลับดีอีกเรื่องหนึ่งก็คือว่า
ฮะ โอ้สูตรโบราณเลยนะ อืม อ๋อ
ปัจจุบันพวกเราดูมือถือดูคอมพิวเตอร์กันเยอะเมื่อยต้นคอนอนไม่ค่อยหลับนะครับ
ครับ ครับ
กินอาหารที่มันมีแร่ธาตุแมกนีเซียมเช่นกล้วยหอมเงี้ยนะครับนะก็จะทำให้พักผ่อนหลับได้หรือไปซื้อซื้อสารเสริมอาหารเม็ดแมกนีเซียมมากินสักวันละเม็ดมันก็ผ่อนคลายได้ครับ
อ๋อ ครับแล้วก็ต้องต้องใช้เอ่อกัญชงกัญชาอะไรไหมฮะคุณหมอ
คืออย่างนี้ครับเอ่อถ้าถ้าถ้าคือกัญชาเนี่ยมันจะทำให้ผ่อนคลายแล้วหลับสบายแต่มีข้อแนะนำนิดนึงเวลาใช้เนี่ยเลือกยี่ห้อที่มีคุณภาพที่ดีนี่ข้อแรก
ฮะ อ่าครับ
ข้อที่สองเนี่ย พอเริ่มใช้กว่ามันจะออกฤทธิ์ช้า
อืม
อย่าใจร้อนใช้อีกโดสตามมาเข้าไปเดี๋ยวมันโอเวอร์โดสแล้วมันจะหลับแล้วไม่ตื่น
เดี๋ยวเดี๋ยวจะเป็นข่าวเดี๋ยวจะเป็นข่าว
นะครับคือใช้ใช้ไม่ต้องเบิ้ลครับใช้ตามโดสนั้นไม่แล้วก็รอไปเดี๋ยวมันหลับเอง
ฮะฮะ ครับ ครับคุณหมอครับแต่ถ้าเกิดว่าเราแรกๆมาอาจอึดอัดหน่อยคือการจะให้เวลาเรานอนเต็มที่เนี่ย ง่วงแล้วนอนเลยง่วงแล้วนอนเลยสมมุติว่ามันเป็นเวลาเดียวกันหรือว่าเวลาใกล้เคียงกันเกือบทุกวันทุกวันทุกวันเนี่ยมันจะมีผลไหมครับพอถึงเวลาปุ๊บมันจะง่วงอัตโนมัติเนี่ยคุณหมอ
ใช่ครับใช่ครับใช่ครับธีรพัฒน์ครับเพราะฉะนั้นผมเลยแนะนำถ้าใครนอนดึกเนี่ยให้ถอยมาสักวันละสิบห้านาทีสิบห้านาทีสิบห้านาทีในที่สุดมันจะถอยได้ขึ้นเรื่อยๆอย่าทำแบบหักโหมไม่ได้ร่างกาย
อ๋อเหรอฮะอ๋อ ครับ อย่าหักโหมอืมเพราะว่าอยู่ดีจะไปบังคับให้ตัวเองหลับนี่มันคงลำบากเหมือนกันนะฮะ
ครับ ไม่ได้ครับไม่ได้ครับอย่าทำอย่างนั้นเลยเพราะว่าร่างกายเราเนี่ยเขาห้ามบังคับ
ครับ
ให้ค่อยๆขอร้องเขาวันละนิดวันละหน่อยเดี๋ยวเขาทำตามเราเอง
อ่าครับส่วนผู้ชายทั้งหลายที่อาจจะอายุไม่ถึงห้าสิบหกสิบอย่างสักสี่สิบสามสิบสี่สิบแต่ว่าเริ่มเริ่มที่จะมีปัญหาทางเพศแล้วเนี่ยคุณหมอ
อันนั้นนะครับเป็นปัญหามีนะบ้านคือคนที่อายุมากเนี่ยเขาจะดูแลสุขภาพคนสามสิบสี่สิบเนี่ยเรื่องอื่นมันยังแข็งแรง
อืม
สมองเสริมยังดีการงานการอะไรต่างๆมันยังทำได้
ครับ
ก็เลยนึกว่าให้สุขภาพยังไหวนะครับอยากจะฝากทุกท่านว่าถ้าตอนเช้าท่านอายุน้อยๆแบบนี้เช้าขึ้นมาน้องท่านไม่ตื่นแปลว่าฮอร์โมนท่านแย่แล้วนะครับไปพบคุณหมอเถอะอันนั้นกรณีที่หนึ่ง
ครับ
อันที่สองตอนบ่ายนี่ง่วงเหงาเหานอนต้องฟาดกาแฟตามหลายแก้ว
อืม
นี่ก็ใช่แล้วนะครับ
อ๋อ
อ่านี่นี่ให้ดูเรื่องพวกนี้นะครับ
ครับ
หรือกลับมาบ้านภรรยาสวยอะไรก็ดีเลยแต่หมดอารมณ์เนี่ยแปลฮอร์โมนก็ลงเหมือนกันครับ
เอา <laughs> อันนั้นควรจะต้องไปคุยกับแพทย์แล้วนะครับเพื่อเสริมฮอร์โมนเข้าไปอืม
คือคือคือหลักการอยากจะฝากคุณผู้ชายถ้าฟังอยู่เวลาไปปรึกษาคุณหมอไม่ได้หมายความเราเป็นโรคครับคุณหมอรับปรึกษาเพื่อจะดูถ้าเราไม่เป็นเขาจะให้ความมั่นใจว่าที่ทำแล้วโอเค
ครับ อืม
แต่ถ้าเกิดเป็นเขาก็จะแนะนำเออจะเปลี่ยนพฤติกรรมยังไงเปลี่ยนได้หรือเปลี่ยนไม่ได้ถ้าเปลี่ยนไม่ได้จะเสริมอะไรเข้าไปอันนี้ก็ตกลงกันได้และสำหรับภรรยาทั้งหลายถ้าฟังเราครับอย่าตัดไม้ข่มดามหรือหัก
ครับ อ๋อ
โคเขืออะไรอย่างเงี้ยก็พามาเลยก็ไม่ได้พูดเพราะๆว่าไปคุยคุณหมอหน่อยอะไรต่างๆอยากให้สุขภาพดีต่างๆผู้ชายเขาเนี่ยต้องใช้ไม้อ่อนนะคุณพีรพัฒน์เนาะเดี๋ยวก็มาคุยกันเองนะครับ
อ่า ครับ อืม ครับครับทีนี้ผมถามคุณหมอนิดนึงจากใจเลยนะฮะเวลาคุณหมอเห็นคนที่มาเป็นคนไข้มาคุยกับคุณหมอแล้วเขากลับมาอีกรอบหนึ่งแล้วเขามีความสุขยิ้มกันเข้ามาเลยเนี่ยทั้งคู่เนี่ยคุณหมอมีความสุขไหม
ครับ เป็นประจำอะครับคือโดยปกติตอนมาใหม่ๆเนี่ยฮอร์โมนตกโอ้ถามโน่นถามนี่เครียดโน่นเครียดนี่เราเราก็ใจเย็นนะเพราะเรารักษาตรงนี้อยู่เราค่อยๆอธิบายไป
ครับ ฮะฮะ
แล้วเราก็ให้ทุกคนฟังโอเคโอเคแบบนี้นะหมอไม่ได้บังคับใจนะหมออธิบายแล้วคุณเลือกอย่างนี้
ครับ
พอรักษาแล้วฮอร์โมนได้ที่เดินเข้ามาคราวหลัง โอ้ยคุณหมอสบายดีแล้วเอาเหมือนเดิมกลับบ้านแล้วไม่ต้องคุยแล้วไปทำงานดีกว่ายิ้มแย้มแจ่มใสมาเลย
อืม คุณหมอ happy ไหมฮะ
happy ครับผมได้มีความสุขเวลาได้ครับบางทีสามีภรรยาเดินทะเลาะกันมานะพอฮอร์โมนมันตกนึกออกไหมครับ
นึกออกครับนึกออก
เอ่อรักษาเสร็จพอครั้งที่สองมาจูงไม้จูงมือกันนุ้งกันนิ้งกันมาเลยโอ้แล้วก็มีความสุขกันไปเราก็มีความสุขด้วย
เออ มีหน้าคุณหมออารมณ์ดีเลยนี่ฮะใช่ไหมฮะ
เรามีหน้าที่ทำให้คนมีความสุข
ใช่ไหมฮะอ่าครับอ่ะเอาละครับวันนี้ขอความรู้แค่นี้ก่อนโอกาสหน้าคุยกันใหม่นะครับคุณหมอครับขอบพระคุณมากนะครับวันนี้ครับ
ครับผมยินดีครับคุณท้ายครับสุขภาพดีครับครับ
ครับ สวัสดีครับผู้ช่วยศาสตราจารย์นายแพทย์พันศักดิ์ ศุกระฤกษ์นะครับแพทย์ผู้เชี่ยวชาญด้านสูตินรีเวชด้านเวชศาสตร์การเจริญพันธุ์นะครับคุณผู้ฟังครับก็คุยกันในช่วงเล่าลืออย่างนี้นะครับชัดเจนแล้วก็ตรงไปตรงมาว่า เอ่อเรื่องของความเครียดเรื่องของการทำงานถ้าใครรู้จักวิถีชีวิตของผู้ชายชาวญี่ปุ่นเนี่ยเขาจะทำงานหนักแล้วก็เครียดทั้งวันนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยไอ้ความต้องการทางเพศมันจะมีผลนะครับมันจะมีผลซึ่งกันและกันอยู่เอาเป็นว่าของไทยเราคงไม่ถึงขนาดหรอกเพียงแต่ว่าถ้าใครยังทำงานหนักอยู่ก็ต้องหาโอกาสให้ตัวเองได้มีโอกาสพักผ่อนบ้างกันแล้วกันนะครับเพื่อความ มีวิถีชีวิตที่มีความสุขนะครับเอาละครับนี่เป็นช่วงเล่าลือครับผมไปเฉลยคำถามวันนี้ วันนี้ถามคุณผู้ฟังว่าสินเชื่อบ้านเติมตังซึ่งเป็นผลิตภัณฑ์ของธนาคารออมสินนะครับออกแบบมาเป็นสิทธิพิเศษเฉพาะลูกค้าของธนาคารออมสินซึ่งเป็นลูกค้าเคหะแล้วก็เป็นลูกค้าปัจจุบันด้วยเนี่ยนะครับถ้าจะยื่นขอสินเชื่อเนี่ยหมดเขตเมื่อไหร่นะครับคำตอบคือหมดเขตวันที่ ยี่สิบแปด กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบหก นี้นะครับเอาละครับเดี๋ยวใครเป็นผู้โชคดีอย่างไรวันพรุ่งนี้ครับกลับมาบอกกล่าวกันเช่นเดิมวันนี้ลาคุณผู้ฟังไปก่อนนะครับสวัสดีครับ